เปิดประตูดิ เปิดประตูนะ
อะไรวะ
เฮ้ย มึงกล้าได้ยังไงมาจีบแฟนกู มึงกล้ามาสวมเขาให้กูงั้นเหรอ
นี่คุณบ้าอะไรของคุณเนี่ย ปล่อยผมอยู่นี้นะ ผมไม่ได้ทำ อีกอย่างแฟนคุณเป็นใครผมก็ไม่รู้จัก
มึงยังจะมาแถอีกนะ มึงดูนี่ มึงดูซะ ว่านี่เป็นใคร มึงยังจะหาข้ออ้างอีกนะ มึงไม่ต้องมาแถเลยนะ มึงลงมาเคลียร์กูเดี๋ยวนี้ ลงมา
ได้ นี่คุณบ้าเลยเนี่ย
มึงหยุดตรงนั้นเลยนะ
พูดมา วันนี้ ต้องคุยกันให้รู้เรื่อง ไหนบอกผมมา
นี่น้อง ไม่ห้ามหน่อยเหรอแฟนน้องกำลังตีกันอะ
สไลด์ผมนี้ได้ไง
มึงจะทำอะไร
ฮะ
มึงจะทำอะไร มึงหยุดแล้วนะ
พูดมา
มึงจะเข้ามานะ กูบอกให้มึงหยุดไง
พูดมาเดี๋ยวนี้
มึงหยุดเลยนะ
งั้นคุณโดนแน่
เฮ้ย
ฮะ
มึงอย่านะ
พี่พูดอะไรหนูไม่รู้จักเขา
ไม่รู้จักงั้นเหรอ ก็พี่เห็นอยู่อะว่าน้องกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ออกมาจากรถ
กระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ตกอยู่ หนูกำลังจะไปคืนเขา
โกหก ก็พี่เห็นกับตาว่าน้องเอาลงมาจากรถ
พี่พูดอะไรเนี่ยอย่ามาใส่ร้ายหนูนะไหนหลักฐานล่ะ
หลักฐานเหรอพี่มี น้องสองคนเป็นพวกเดียวกันเป็นมิจฉาชีพ ก่อนอื่นน่ะน้องเดินมาถ่ายรูปกับรถ แล้วให้ผู้ชายคนนั้นน่ะ มาหาเรื่องเจ้าของรถเพื่อเปิดประตู
เฮ้ย เปิดประตูนะ
ยั่วยุให้เจ้าของโมโห พอเจ้าของรถลงจากรถปุ๊บเจ้าของรถเผลอ ก็เป็นโอกาสทองของน้องเลยสินะ
วันนี้ ต้องคุยกันให้รู้เรื่อง ไหนบอกผมมา พูดมา
มึงอย่าเข้ามานะ
พูดมาดิ
มึงจะทำอะไร
เร็ว เร็ว บอกมา
เมื่อเจ้าของรถตั้งสติได้ น้องสองคนก็คงหนีไปแล้วสินะ ดีนะที่ฉันมาเห็นเหตุการณ์ก่อน หลักฐานอยู่ในมือฉันหมดละ เดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกคุณ
เอาผมขึ้นมานะ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าไม่มีคนช่วยไว้อะผมคงตกเป็นเหยื่อของพวกมันแน่นอน และของเนี่ยผมคงไม่ได้คืน
ยินดีค่ะ คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อเตือนสติ หากมีคนมาเคาะประตูรถ ถ้าไม่รู้จัก ห้ามเปิดประตูหรือลดกระจกลงเด็ดขาด โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรี หากรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยให้รีบโทรแจ้งตำรวจ อย่าหลงกลพวกมิจฉาชีพ สมัยนี้มิจฉาชีพมาได้ในทุกรูปแบบ หากท่านชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะคะ
ผมต้องขอ
เอามาส่งให้หน่อยฮะ
คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อเตือนสติ